แพมแพมหลบค่ะแพมแพมหลบค่ะ
ฮะ ไป
นี่ สวัสดีค่ะวันนี้ทางร้านมีจัดส่ง นี่เลย เป็นยางเปอร์เซ็นต์นะคะสภาพสวยนะคะนี่คูเปอร์285อ๋อเดี๋ยวลูกเดี๋ยว285 75 16นะคะ1ชุด แล้วก็มี ล้อ นาวาร่า1วง ว้ายนอน ว้าย <laughs> จัดส่งหนองคาย1ชุดนะคะจัดส่ง101 1กล่องนะคะ มีบริการจัดส่งทั่วไทยเลย วันนี้จะส่งโดยขนส่งรุ่งทิวานะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดนะคะสามารถ รอรับสินค้าที่หน้าบ้านของลูกค้าได้เลยนะคะ มีบริการจัดส่งได้ทั่วไทยเลย สามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะจะเป็นยางใหม่ยางเปอร์เซ็นต์ล้อใหม่ล้อมือสองล้อใหม่ป้ายแดงนะคะมีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านของลูกค้าเลย ร้านสัญญาการยางปากทางห้องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ สอบถามได้ที่ 0993544468 นะคะ
การให้ ลูกค้าส่งของมาเลย เอาโอกาสส่งของ
ขอบคุณลูกค้าที่แวะมาอุดหนุนและ ให้ทางร้านจัดส่งให้นะคะ จัดส่งเรียบร้อย ขอบคุณลูกค้าที่ไว้ใจและใช้บริการนะคะ ล้อใหม่ป้ายแดงออฟโรดสายลุยล้อแต่งล้อเดิมนะคะแวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ